เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนเรื่องมาตรากบหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องมาตรากบนะคะ เรามาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดกันค่ะ มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตราด้วยกัน ได้แก่ มาตรากอกา ไม่มีตัวสะกดนะคะ มาตรากง มีงองูเป็นตัวสะกด มาตรากลม มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกย มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด มาตราเกิล มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด มาตรากลนะคะ ที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีตัวนอหนู นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬานะคะ เป็นตัวสะกดค่ะ มาตรากบนะคะ มีตัวบอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอสำเภา และฟอฟัน เป็นตัวสะกดค่ะ มาตรากกนะคะ มีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ มาตรากดนะคะ มีตัวจอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ดอชฎา ตอปฏัก ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ชอช้าง ซอโซ่ ศอศาลา ษอฤๅษี และสอเสือค่ะ เรามาดูเรื่องมาตรากบกันค่ะ มาตรากบคือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้ ได้แก่ พอพาน ปอปา พอสำเภา และฟอฟันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตรากบกันค่ะ คำมาตรากบตรงมาตราก็คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆฝึกอ่านและสะกดคำไปพร้อมๆกันกับครูกีตาร์นะคะ ลูบ ลอ อู บอ ลูบ เป็นภาพที่พ่อของภูผานะคะกำลังลูบหลังนะคะของใบบัวนั่นเอง กราบ กอ รอ อา บอ กราบ เป็นภาพที่เด็กผู้หญิงนะคะกำลังกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หมอบ หอ มอ อ บอ หมอบ คีบ คอ อี บอ คีบ เป็นภาพที่เด็กผู้หญิงนะคะกำลังใช้ตะเกียบคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อาบน้ำ อ อา บอ อาบ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ อาบน้ำ กะพริบ กอ อะ กะ พอ รอ อิ บอ พริบ กะพริบ ปรบมือ ปอ รอ โอ บอ ปรบ มอ อือ มือ ปรบมือ จับ จอ อะ บอ จับ เป็นภาพที่คุณตำรวจนะคะกำลังจับผู้ร้ายนั่นเองค่ะ เงียบ งอ เอีย บอ เงียบ หลับ หอ ลอ อะ บอ หลับ จากนั้นเรามาดูมาตรากบไม่ตรงมาตรากันค่ะ มาตรากบไม่ตรงมาตรา ก็คือพยัญชนะอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้ ได้แก่ พอพาน ปอปา พอสำเภา และฟอฟัน เป็นตัวสะกด ซึ่งมีหลักในการจำดังนี้ค่ะ ใบ ภู ไป ภู ฟ้า คำว่าใบนะคะ มาจากตัวบอใบไม้ ภูมาจากตัวพอพาน ไปมาจากตัวปอปา ภูมาจากตัวพอสำเภานะคะ และคำว่าฟ้ามาจากตัวฟอฟันนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตรากบไม่ตรงมาตรากันค่ะ คำที่มีปอปาเป็นตัวสะกด ธูป รูป เทป คำที่มีพอพานเป็นตัวสะกด ภาพ อาชีพ ทัพพี คำที่มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด ลาภ โลภ คำที่มีฟอฟันเป็นตัวสะกด คือคำว่ายีราฟนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูกีตาร์ก็มีเกมทบทวนบทเรียนมาให้พวกเราได้เล่นกันค่ะ นั่นก็คือเกมโดนัทมาตรากบ จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะคะ ให้เด็กๆเลือกท่อมา1ท่อค่ะ เป็นท่อโดนัทพิศวง ข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ เลือกท่อสีอะไรดีคะเด็กๆ มีคนบอกสีเขียวนะคะท่อสีเขียว เลือกโดนัท1ชิ้นเพื่อสุ่มคำถาม สีไหนดีเอ่ย ครูกีตาร์เลือกสีน้ำตาลนะคะเรามาดูว่าโดนัทสีน้ำตาล จะมีอะไรอยู่ข้างใน มีคำถามนะคะ มาตรากบมีพยัญชนะใดเป็นตัวสะกด ระหว่างบอใบไม้และดอเด็ก พยัญชนะตัวไหนคะ เด็กๆบอกว่าบอใบไม้ใช่หรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวบอใบไม้นั่นเองค่ะ เลือกโดนัทอีก1ชิ้นค่ะเด็กๆ สีไหนดีเอ่ย ครูกีตาร์เลือกสีม่วงนะคะ สีม่วงจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ข้อใดเป็นคำมาตรากบ ระหว่างอาบน้ำ เล่นน้ำ คำไหนเอ่ย อาบน้ำมีเด็กๆหลายคนบอกว่าอาบน้ำใช่หรือเปล่า เรามาดูเฉลยกันค่ะ ใช่แล้วค่ะคำว่าอาบน้ำนั่นเอง เพราะมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ให้เด็กๆเลือกโดนัทอีก1ชิ้นค่ะ ชิ้นไหนดีเอ่ย ชิ้นสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆ โอเคค่ะ ชิ้นสีเหลือง มีคำถามว่าข้อใดเป็นคำมาตรากบ ระหว่างสิงโตและยีราฟ คำไหนเอ่ย สิงโตหรือเปล่านะ หรือว่ายีราฟดี ข้อไหนคะ เด็กๆบอกว่ายีราฟ ถูกต้องนะคะคำว่ายีราฟนะคะ เพราะว่ามีตัวฟอฟันเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เกมของครูกีตาร์ก็จบลงไปแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเรื่องมาตรากบกันค่ะ มาตรากบคือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้ ได้แก่ พอพาน ปอปา พอสำเภา และฟอฟันค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ